สวัสดีจ้า พบกับช่องนางเอกฟินแลนด์ ตอนบ่ายๆ สิพามากินบักม่วง เก็บระเบียงแล้วแล้วก็เลยคิดอยากบักส้ม เห็นบักม่วงอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอาบักม่วงมากิน ซื้อมาได้ 3 อาทิตย์แล้วล่ะจ้ะ กินบ่เบิดจักเทื่อ ซื้อก็บ่ได้ซื้อหลายเด้ แต่มันเป็นไดล่ะ มันบ่มีผู้ญาติกินคืออยู่บ้านเฮาเนาะ บ้านเฮากินซุมกันก็แซ่บ กินหลายคนแซ่บ ทางนี้กินก็กินคนเดียว โดนซื้อมาได้ 3 อาทิตย์แล้วจ้ะ แจ่วก็ 3 อาทิตย์พอกันกับบักม่วงพุ้นล่ะ แต่อยู่ในตู้เย็นอยู่ แจ่วกับบักม่วงก็บ่ไกลกันดอกจ้ะ อายุก็สิประมาณไล่เลี่ยกัน มาเด้อค่ะ มากินนำกัน นี่แหละ แต่ละมื้อก็บ่เฮ็ดหยัง อยู่บ้านคนเดียว คันสิไปหาพี่เพิ่นที่อยู่ใกล้ๆ นี่ก็ มื้ออื่นมันก็ไปเฮ็ดงานแล้ว ก็บ่อยากไปซุมไปแซวเพิ่นเดิกเพิ่นค่ำ คันไปก็มีแต่อยาก คันไปก็ไปเป๊กกัน บ่ แล้วบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดงานมื้ออื่น เพิ่นก็บ่ค่อยอยากเป๊ก เฮาก็บ่อยากไปคือกัน คันเป๊กแล้วมันก็แฮ่งติดลมเนาะ บ่ส้มดอกค่ะ บ่ส้ม พอกินอยู่ แต่ว่ามันแค้นที่บ่ได้เอาเปลือกมันออกเนี่ย กินมันโลด มันกินมันเบิดเปลือกเบิดหยังมันนี่ล่ะ คันมันในกินได้คือกินเท่าในหมดแล้วมันแพง ถ้าบักม่วงซื่อๆ ก็แพงเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาว่าจะหล่นเต็มดิน ไปซอกตู้เย็นสิเว้าสู่ฟัง ไปซอกตู้เย็นมื้อเช้านี้ได้เห็ด ได้เห็ดมาแล้ว ได้กระเทียม เฮาก็บ่เห็นกระเทียมเนาะ เฮาก็ไปเปิดตู้แล้วก็บ่ได้สงสัย ก็คือสิคิดว่าพ่อใหญ่เอาไปเก็บไว้หม่องใดหม่องหนึ่งให้ สรุปแล้ว ลาวซื้อของมาเมื่อวานนี่ ลาวป้อมเข้าตู้เย็นเบิดเลย โอ้ย ฝรั่งก็ละก็แฮ่งบ่ เพิ่นก็บ่คือเฮาพร้อมเด้ แต่ว่าผู้ลางคนก็เห็นเพิ่นเอากระเทียมใส่ตู้เย็นอยู่ แต่ว่านี่ก็บ่ค่อยเอาไว้ดอก แต่ว่าฝรั่งพ่อใหญ่นี่ล่ะ อันใดลาวก็เก็บเข้าตู้เย็นเบิด กับข้าวกับน้ำคือกัน เฮ็ดแล้ว เย็นปุ๊บ เข้าตู้เย็นเลย คันบ่เอาเข้าตู้เย็นลาวบ่กิน แม่นลาวสิเฮ็ดเองก็ซ่าง เฮาสิเฮ็ดเองก็ซ่าง คันเฮ็ดให้ลาวกินนี่คือว่า เสร็จแล้วต้องเข้าตู้เย็นเลย บ่ทันได้เข้าแกนจ้ะ พวมสิเข้าแกน มีดก็เข้าอยู่เด้อนี่ ย้านน่ะมันเอามือ อากาศบ่หนาวเด้จ้ะ มื้อนี้ 4 องศา พออยู่อยู่ แต่ว่าทั้งฝนทั้งหิมะ แต่ว่านี่นุ่งเสื้อแขนยาวนี่ เอาขยะไปถิ่มจ้ะ เพิ่งขึ้นมา เลยยังบ่ได้ถอดอยู่ ซอกตู้เย็นเห็นเห็ด เห็นเห็ด เห็นกระเทียม เห็นขิง เห็นหอมแดง เห็นบักม่วง ก็อยากขึ้นตัวบัดนี้นี่ คิดพ้อว่ามีบักม่วงก็หาบักม่วงมากิน ค่อยเฮ็ดเวียกอีก กินบักม่วงแล้วก็สิซอยขิงใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ นางเป็นคนมีหยังนางสิมักเฮ็ดใส่ช่องฟรีซไว้ ถ้าเป็นอยู่บ้าน ข่าตะไคร้อ้อมบ้านอยู่ นางก็สิมักตาก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นางก็สิมักตากแห้งไว้ ตากแห้งแล้วก็ใส่กระปุกไว้ นางคิดว่าฝนตกฝนลงหาเทื่อ ฝนตกฝนลงใส่ลูกใส่หลานเจ้าของคือกัน ขี้คร้านออกไปเอาจั่งซี้ก็หยุมเอาในปุกนั่นโลด หว่านลงต้ม ง่ายดี แต่ว่าพูดถึงว่ามันก็ มันบ่อึด มันบ่อึดเนาะ ต้ม ตากไว้แล้วก็ซั่วสิกินเบิดดอก ก็ไปเอาอยู่สดอยู่ก่อคือเก่า แต่ว่าก็อยากตากอยากเฮ็ด มาอยู่นี่ก็ซื้อมาไว้แล้ว ซื้อมาแล้วบัดนี้นี่ซั่วเฮาสิกินเบิดนี่มันแห้ง อากาศบ้านเขาบ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาผัดเป็นแห้งๆ ชื้นๆ หาลางเทื่อน่ะ แต่ว่าอยู่นี่แห้งๆ ไปเลย ข่า พวกข่า พวกหยัง พวกบักพริกแห้ง เฮาเอาไว้ชั้นจั่งซี้ แห้ง แห้ง แห้งดี แห้งกรอบ อากาศบ้านเขาเป็นอากาศแห้งๆ กินไปกินมาว่าบ่ส้มหน่วยนี่มันส้มอยู่เด้อนี่ มันบ่คือหน่วยบางหนึ่งกันเด้อนี่ เข็ดแข้วแล้วเด้อบัดทีนี้ นางก็สิหั่นขิงเข้าช่องฟรีซ ยามอยากกินก็เอามากินสำบาย บ่ต้องปล่อยให้มันเหี่ยวมันแห้งกัน ผู้ลางคนก็ว่าคือบ่ซื้อมาทีละหน่อย คันย้านมันเหี่ยวมันแห้ง จักสิว่าจั่งใดเนาะ นางก็ซื้อบ่เป็นอันเทื่อละเงี่ยงหั้นก็ได้ นางก็เอามาบักเทื่อละสามสี่เงี่ยงใหญ่ๆ แล้วก็หั่นเข้าช่องฟรีซนี่ ยามอยากกิน นางก็กำหว่านลงโลดใดก็ได้ ข่าก็ซื้อมา ข่าก็ซื้อมาแล้วก็หั่นเข้าคือกัน แต่ว่ายายเพิ่นฝากมาให้แต่บ้านปีกายยังอยู่ ข่าแห้งกัน แต่ว่าก็อยากข่าสด บ่เบิดอีกแล้วนี่บักม่วง ได้กลับเข้าไปตู้เย็นอีกแล้วนี่ เข็ดแข้วแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเฮาคือสิค่ำแล้วเนาะ ทางนี้หาก็สิ 5 โมงแลงบ่ แต่ว่าแดดยังเต็มฟ้าอยู่ สิเข้าหน้าฮ้อนเขาละ เข้าหน้าฮ้อนละ บ่ค่ำง่ายละบัดนี้เนี่ย เหลือสองหน่วยเอาไว้กินมื้อหน้า จักยามใดสิคิดพ้ออีกบุ ถึงสิเป็นอาทิตย์ที่ 4 พุ้นบ่ค่อยสิเบิด สำหรับคลิปนี้ สาวนางเอกฟินแลนด์ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่าผู้ใดมีข้อคำแนะนำดีๆ อยากบอกนางเอกฟินแลนด์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะ ยินดีทุก